โอ้ เป็นใยเลยเห็นไหมทุกคนสกายเลอร์พ่นใย
Brianna.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้กับช่อง Brianna's Club ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน JP Fishing ค่ะ สมุทรสงครามนั่นเองนะคะ เขาจะขายอาหารสำหรับ เอ้ยไม่ใช่อาหารสิ เป็นเหยื่อใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับเหยื่อตกปลา
สำหรับ ตกปลาที่แบบว่า popular มากเลยนั่นก็คือนี่เลย หนอนริบบิ้นนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เคยเห็นกันไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเห็น มันเป็นคล้ายๆกับปิงหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะหน้าตา
อ่าเขาเรียกเหมือนเป็นไส้เดือนทะเลอะครับผมตัวเนี้ยนะครับผม
อ๋อ มันเป็นไส้เดือนทะเล
ใช่ครับ
หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นคล้ายๆกับหนอนแบบหนอนพ่
อ่า
นใยป่ะคะ
หนอนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน โอ้โห อยากเห็นหรือยังว่าพ่นใยแบบสไปเดอร์แมนยังไง เดี๋ยวพี่เขาจะมีเทคนิคทำให้ดู
ได้ครับขอสักคนหนึ่ง
ได้
อ๋อ
ว่าสักคนหนึ่ง
Daddy
โอเค Daddy โอเค
daddy แหม ให้ daddy เลยนะ ตัวเองไม่เอาเลยเหรอ
อยากให้ Daddy experience
นะตัวเองก็ต้องเอ็กซ์เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Yes โอ้
โอ้นี่ทุกคนดูดิ มันพ่นใย โอ้โหตอนนี้นะคะพี่บีจะลองบ้างนะ นี่ อันนี้ถุงมือเลียนแบบไอ้นี่เลยอะสไปเดอร์แมนอะ
<laughs> สีแดง
ไหนๆปล่อยใหญ่ดิปล่อยใหญ่ดิจู
เย่
เมื่อกี้เราลืมถามชื่อพี่เลยชื่อพี่อะไรคะ
พี่มอสครับผม
พี่หมอ
ครับ
ทำขายเหยื่อตกปลามานานยังคะ
เหยื่อตกปลา ขายจริงๆประมาณสัก4 ปีได้แล้วครับ
เห็นบอกมี2สาขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นสาขาแรกป่ะคะ
อันนี้เป็นสาขาแรกสุดเลย
แล้วก็อีกที่หนึ่ง
ก็จะอยู่ที่เขื่อนปากลัด ครับผม
นี่นะคะทำไมเขาถึงแบบลงทุนที่จะซื้อเหยื่อไปตกปลาคะ
อันนี้มันเหมือนเป็นคุณค่าทางจิตใจนะแบบบางคนเขาไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อ๋อ
เสริมตรงนี้ไปด้วยเป็นกิจกรรมยามว่างไปด้วย
แล้วคือมันสามารถตกได้ดีกว่าใช้เหยื่อปกติป่ะคะใช้ไส้เดือนปกติ
อืม ตัวนี้เขาค่อนข้างพิเศษ เรื่องด้วยกลิ่นของเขาอะค่อนข้างจะคาว
อ๋อ
เวลาเขาตัดอะคาวแรงแล้วตรงเนี้ยมันเป็นจุดดึงดูดปลาได้ดี
ก็จะเลยจะทำให้ปลามากินเหยื่อได้เยอะกว่าปกติถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วนอกจากมีหนอนริบบิ้นแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็หลักๆก็จะมีหนอนริบบิ้นตัวขายดีสุดแล้วก็เพียงทรายวันนี้จะหมดแล้วแล้วก็เป็นกุ้งเป็น
เพียงทรายจะหน้าตาคล้ายกับไส้เดือนป่ะคะ
ใช่ครับเป็นคล้ายๆไส้เดือน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอะไรนะ
เป็นกุ้งเป็นกุ้งเป็น
กุ้งเป็นใช่ไหมคะเขาเอากุ้งไปตกปลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อแต่ว่าที่นิยมก็คืออันนี้เลย
ใช่ครับ
อุ้ยมันเหมือนมันดูไปมันคล้ายๆพยาธิเหมือนกัน
คล้ายๆอยู่คล้าย
ใช่ไหมคล้ายๆพยาธิคล้ายๆกับอะไรนะที่มันดูดเลือดอะปริงป่ะเออปริงดูดเลือดอะพี่บีพร้อมยัง
ๆปริงใช่ มา
พร้อมแล้วค่ะ
มาพร้อมแล้วลุย
มา
เดี๋ยวนะ
จังหวะที่เขาพ่นอ่ะหนึ่งคือเขาจับอาหารสองคือเขาตกใจป้องกันตัวครับผมเขาจะพ่น
ตกใจป้องกันตัว
แต่โดยมากถ้าวางบนพื้นถุงมือเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพ่น
อ๋อ
ใช่เพราะบางทีเขาพ่นไปแล้วเขาก็จะไม่พ่นให้ดูจังหวะที่กลับไปแล้วเพราะว่าช็อตที่เขาจะพ่นจริงๆค่อนข้างที่จะแบบว่า
เออ ต้องไวฮะ
ต้องไวมาก
ใช่เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ไม่ใช่ทุกตัวด้วยนะ
ใช่คือบางตัวเขาอาจจะแบบ
นู่น ตัวใหญ่มาก
บางตัวเขาอาจจะพ่นไปแล้วอะไรเงี้ยมาลองดูตัวนี้นะ
ไม่พ่นนะคะ
พ่นน้ำแบบ
ตัวมันใหญ่มาก
ว้าว
นะครับ
โอ้ my god ทุกคนมันไวมาก
มันค่อนข้างจะไวมากเลย
ไวมาก
คือแบบ
ต้องไปถ่าย slow-mo เลยอ่ะเออ่ไหมมาตอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใช ใช่
<laughs> นี่นะคะเขาก็เป็นหนอนริบบิ้นนะพ่นใยเหมือนใยไอ้นี่เลยอ่ะไอ้สไปเดอร์แมนนะ
ใช่ แล้ว สไปเดอร์แมน แล้วใยที่เขาพ่นนะครับก็คือยังมีชีวิตอยู่ก็คือยังสามารถแตก
ยังขยับ
ขยับไปได้ถ้าเรามีการกระตุ้นนะครับเขาจะยิ่งขยายไปอีกเหมือนผมลองกระตุ้น เนี่ยครับเขาก็จะแบบขยายไปอีกเส้นใยเขาก็เนี่ย
โอ้โห
ขยายไปอีก
เหมือนที่ยิ่งเราไปกระตุ้นมันก็ยิ่งขยายไปเรื่อยเลยอ่ะดูดิทุกคน
ใช่ครับ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ดูดิดูดิ ตรงเนี้ย
ยิ่งกระตุ้นยิ่งขยาย
มันเหนียวอ่ะมันเหนียวแล้วมันหยุ่นมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
รู้สึกแปลกๆอ่ะทุกคน
แล้วใยเขาค่อนข้างเหนียวเหนียวมาก
เหนียวมาก เหนียวจริงๆ
โอ้
โอ้ my god
ลองดึงไหมลองดึงไหมเออ
มันเหนียวจริง
อุ้ยเหมือนสไปเดอร์แมน
เหมือนว่า
เอ้
ค่ะ
นี่พ่นใยพ่นใย
ย
โอ
โอ้ my god
้
โอ้สไปเดอร์แมนเลยนะคะนี่โอ้ยขนลุก
<laughs>
<laughs> แต่มันไวมากจนแบบว่าดูไม่ทันเลยนะคะ
ใช่มันต้องจังหวะ
อ๋อนี่เขาปิดตาเขาบอกผมจะลองแต่ผมปิดตา <laughs> มีความกล้าหาญแต่ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอาตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาพอไหม ตรงนี้ครับผม
No.
สองตัวเลยทุกคนสกายเลอร์ปิดตาสกายเลอร์มีความกล้าหาญมากค่ะสกายเลอร์เราจะไปตกปลาเราต้องมีความรู้เรื่องนี้นะ อุ้ย
โอ้ยใหญ่ละ ประกันเรื่องไม่ไหวละ
เอ้ยตัวมันใหญ่มาก
สกายเลอร์เกิดอะไร สกายเลอร์ สกายเลอร์ต้องทำสกายเลอร์ต้องกลายเป็นสไปเดอร์แมน
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวสกายเลอร์จะมาเรียนวิชาสไปเดอร์แมนนะคะทุกคนการพ่นใยจากหนอนริบบิ้นนะ
เดี๋ยวกลายเป็นนี่วีนอม
เออ
<laughs> นี่
เฮ้ยสกายเลอร์มันพ่นแล้วอยู่ในแขนสกายเลอร์ลองหยิบมันขึ้นมาดิ
Nope.
ไม่ พี่บีหยิบเอาออกให้น้องหน่อย
ลองหยิบ
โอเค อ้าว หยิบเลยเร็วเร็ว
หยิบเลยเร็วๆผมกลัว
แป๊บนึงพี่พี่กลัวด้วย
ดึงขึ้นมาเลย
อย่างนี้มาเลย
โอ้เป็นใยเลยเห็นไหมทุกคนสกายเลอร์พ่นใย
This feels so weird.
โอ้ my god พี่บีอ้าปากอ้าปาก อันนี้นะคะเขาบอกว่าเขาขายนะคะหนอนริบบิ้นนะขีดละ120โลเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้ถ้ายกโล1,100 บาท
1,100 บาทโอ้โหนี่ไม่ใช่ถูกเลยนะแต่ว่าคนที่เขาชอบตกปลาเขาก็จะ
ใช่ จริงๆใช่
นิยมมาซื้อนะคะเพราะว่ามันคุ้มเพราะว่าได้ปลาดีกว่าไปนั่งรอแล้วแบบตกแล้วไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
มันก็คุ้มปกติเขาก็มาซื้อแบบเป็นขีดใช่ป่ะคะ
ใช่เป็นขีดเป็นย่อยเอาครับ
เป็นขีดอะไรอย่างงี้แล้วอันนี้ที่บอกว่าคือ
อันนี้เป็น
เพียงทราย
ใช่ครับ
อ้าวเกิดอาการอ้วกขึ้นมาแล้วเหรอ สกายเลอร์จะบอกว่าสกายเลอร์กล้ามากเลยนะ
แล้วลูกถูไว้หมดเลยถูๆแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำราด
ยกนิ้วให้ กลายเป็น ผ่านวิชาการเป็นสไปเดอร์แมนแล้วล่ะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
หมดจะลูก
อันนี้มันเหลือน้อยแล้วเขาเรียกเพียงทราย
เพียงทรายนะคะจะคล้ายๆกับ
ไส้เดือน
ไส้เดือนเนาะ
ใช่แต่เขาอยู่ในทรายอยู่นี่
อ๋อ หนอนริบบิ้นพวกนี้ค่ะเขาไปหามาจากไหนกันคะ
หนึ่งเลยคือหาจากธรรมชาติ
ที่แหล่งน้ำอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็เป็นพวกน้ำป่าชายเลนแหล่งน้ำเค็มอะไรเงี้ยครับ
แหล่งน้ำเค็มไม่ใช่มีในน้ำจืดแม่น้ำน้ำคลองไม่มี
ไม่มีครับผม
ต้องเป็นแหล่งน้ำเค็มเท่านั้นอ๋อแล้วมันเขาหากันยังไงอะใช้อะไรตักหรือว่ายังไง
ใช่ครับผม ก็คือช่วงน้ำลงอะครับผม
อืม
ไอ้เจ้าหนอนริบบิ้นเนี่ยเขาจะลอยมากับน้ำ
อ๋อ
แล้วก็แค่เอาไปตักช้อน
อ๋อแล้วเวลาเราลงไปเล่นน้ำมันมีแบบเกาะเราไหมอะ
ช้อนขึ้นมา ไม่มีครับคือเจ้าหนอนริบบิ้นเนี่ยเขาจะออกแค่ช่วงกลางคืนอย่างเดียว
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนว่าตัวเขาเองอะเขาจะแพ้แสง ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกแค่กลางคืนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อแค่กลางคืนแสดงว่าคนที่ไปหาจะต้องไปหาตอนกลางคืนเหรอคะ
ใช่ครับผมช่วงกลางคืนอย่างเดี้ยว
โอ เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้ปะคะ
เขาจะลอยมาทีละตัวตัวสองตัว
อ๋อเป็นแบบกระจายกันไป
กระจายมาใช่แล้วก็ตักมารวบรวมไว้
อะไรอย่างนี้ อืมเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะเนี่ย
แขนรู้สึกแปลกๆอะเวลาเขาใส่มันเย็นมาก
แขนรู้สึกแปลกๆ
เหมือนแบบว่าเอาเยลลี่ใส่บนแขน แต่ว่าใส่เยลลี่ในตู้ฟิต
อ๋อโอเค
และมันเปียกด้วยอ่ะ
แล้วมันเหมือนแบบเป็นเยลลี่เย็นๆแล้วมาใส่บนแขนเราอย่างงี้ใช่ป่ะ
แล้วก็แกว่า you put it back on again.
แต่พี่ปี้ยังไม่ได้ลองของจริงเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร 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 ไม่เป็นไร
หนอนเอเลี่ยนหรือหนอนริบบิ้น เป็นหนอนทะเล เป็นสัตว์ในตระกูลของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยส่วนใหญ่มักพบอาศัยอยู่ในทะเล มีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด ลักษณะของหนอนริบบิ้นโดยทั่วไป มีลักษณะลำตัวเป็นปล้องสีชมพู เหลือบแดง รูปร่างคล้ายกับหนอนหรือไส้เดือน ทั้งนี้มีรายงานว่ามีการพบหนอนริบบิ้นที่มีความยาวมากกว่า 30 เมตร และมีการคาดคะเนว่าหนอนชนิดนี้อาจเติบโตได้ยาวถึง 60 เมตร ทำให้หนอนเอเลี่ยนชนิดนี้เป็นสัตว์ที่มีความยาวที่สุดในโลก หนอนริบบิ้นพ่นอะไรออกมา สิ่งที่เจ้าตัวนี้พ่นออกมานั้นก็คืองวงนั่นเอง ส่วนใหญ่งวงจะมีลักษณะเป็นท่อ บางทีก็มีหนามแหลมเล็กๆ แต่เจ้าตัวนี้ดันมีลักษณะคล้ายร่างแห ซึ่งแปลกกว่าปกติ โดยท่อจับเหยื่อพวกนี้บางทีก็มีพิษด้วย บางชนิดจะคล้ายพิษปลาปักเป้า ซึ่งจะทำให้เหยื่อชาและอ่อนแรงไปไหนไม่ได้ แม้ว่าตัวของงวงนั้นจะมีพิษ แต่พิษนั้นก็ใช้ได้แค่เฉพาะพวกปลาและสัตว์ทะเลเท่านั้น ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ สำหรับประโยชน์ของหนอนริบบิ้นนั้น ในด้านของการตกปลา ก็สามารถใช้ได้ดีในการใช้เป็นเหยื่อตกปลา ด้วยสีสันสดใสสามารถดึงดูดความสนใจของปลาน้อยใหญ่ทั้งหลายได้ จึงมักถูกใช้เป็นเหยื่อล่อได้ชั้นดี
เดี๋ยวแม่พึ่งนะคะ จะลองให้หนอนริบบิ้นนะ ปล่อยใยพ่นใยบนแขนมัมมี่ ก็ กูดเลย มันรู้สึก เย็นๆ เหมือนที่สกายเริ่มพูดเลยอ่ะ พ่นหรือยังพ่นยัง รู้สึกแปลกๆ
โอ้ยใหญ่มากเลย
พี่เขาแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย มันไต่หรือมันอะไรอยู่ข้างๆ มันรู้สึกแปลกๆ ออกได้แล้วค่ะเอามันออกไป
เดี๋ยวให้เขาดูให้หมดก่อนมันจะได้พ่นอีกรอบนึง
อีกรอบนึงเหรอ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้มาเปิดประสบการณ์กันไกลถึงสมุทรสงครามเลยนะ
หนูรู้สึกเหมือนสไปเดอร์แมน
เออแต่บียังไม่ได้ลองให้มันพ่นใยบนแขนหนูเลย
อ๋อ หนูเห็นแล้วค่ะ
หนูเห็นแล้ว
หนูเห็นแล้ว
ไม่ลองเลยเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูได้ยินแม่กรี๊ดเยอะมากเลยค่ะ เมื่อกี้ อ้าวโอเค
ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากเลยนะ ก็จริงๆน้องทำมานานหรือยังคะ
ทำมาประมาณ5 ปีแล้วครับ
5 ปี
ใช่ครับผม
แล้วก็มีตอนนี้มี2สาขาแล้วด้วยที่จังหวัดสมุทรสงครามเผื่อใครที่แบบอยากจะพาน้องๆหนูๆนะคะ
ครับผม
มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ มาแบบดูหนอนริบบิ้นตัวเป็นๆมาฝึก <laughs> วิชาการพ่นใยแบบสไปเดอร์แมนนะก็มาได้ที่นี่เลยนะคะ ก็จริงๆอ่ะแม่เคยอ่านในเน็ตนะเขาบอกว่าหนอนริบบิ้นเนี่ยเป็นหนอนที่แบบยาวที่สุดในโลกเลยใช่ไหม
โอ
ใช่ค้รับผม
ที่เขาเคยเจอมาใช่ไหมคะประมาณ30 เมตรเลยนะ
แต่ว่าอันนี้ก็ดูยาวนะคะ
ยาวมันหน้าตาแปลกมากเลยที่เราเห็นกันเห็นแต่ใน TikTok ในอินเทอร์เน็ตเนาะ
ใช่หนูเคยเห็นเขาบอกว่าดูแล้วมันก็จะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะค
ขอบคุณค่
คร
ะ ขอับคุ
บ
ะ
ณค่ะ
ผม
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย